สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า สาวแพรคนโก้ โซริโอบ้านท่า มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้าทุกคน มื้อนี้สาวแพรสิมาขอเว้าเรื่องเรื่องหนึ่งเนาะ เกี่ยวกับการรับฝากเงินคนอื่นนะทุกคน หรือว่าคนอื่นเอาเงินมาฝากไว้นำเฮาทุกคน ห้ามทำเด็ดขาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ห้ามเฮ็ดเด็ดขาดเลย กรณีนี้บอกไว้เลยว่า สาวแพรเคยเจอมากับโตเองทุกคน เป็นหยังคือต้องว่าห้ามเฮ็ด เพราะว่าการที่เฮาเอาเงินคนอื่นมาทุกคน บอกเลยนะ เฮาจะเป็นหนี้ก้อนโตเลยนะทุกคน เป็นหยังคือว่าเป็นหนี้ก้อนโต สาวแพรจะขอเว้าในกรณีของสาวแพรเองเนาะ และกะในกรณีของบุคคลที่สาวแพรรู้จักทุกคน แบบเป็นคนรู้จักนี่แหละ คือในโตของสาวแพรเนาะ สาวแพรจะเคยแบบว่า เวลาที่สมัยแต่ก่อนเนาะ สาวแพรเคยเฮ็ดงานนำกันกับแบบน้องในบ้านเนาะ หลายคนหลายท่านทุกคน ประมาณเด้อ ประมาณสี่คนทุกคน สี่คน บัดนี้เงินเดือนแต่ละคนเนาะ สมัยแต่ก่อนนะ ขั้นต่ำอะคือ ย้อนไป ขั้นต่ำอะทุกคนคือคนละ 10,000 บาทเงินเดือนเนาะ สี่คน 40,000 ทุกคน บาดทีนี้นะคือเขาจะเอามาฝากไว้นำสาวแพรนั่นคนละ 8,000 เพราะว่าสาวแพรเป็นเอื้อยใหญ่หมู่เนาะ และสาวแพรก็มีบัญชีแบบสมัครแบบโอนเงินผ่านโทรศัพท์แบบนานแล้วนะทุกคน ก็เลยเอาเข้าให้เขาเนาะ เพราะว่าเขาสิโอนกลับบ้านนะมันจะง่ายทุกคน สมมุติว่า กรณีแบบฉุกเฉินว่า พวกทางบ้านอยากได้เป็นหั้นเป็นนี่แบบง่ายๆ ทุกคน ก็เลยเฮาโอนปุ๊บเลย เฮาบ่จำเป็นต้องออกข้างนอกเพื่อจะไปธนาคารเนาะ เขาก็เลยเอาเงินมาฝากไว้นำสาวแพรบัดนี้ทุกคน คิดเบิ่ง เดือนละ 8,000 สี่คนเนาะ เท่าใดล่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ มันก็หลายแล้วได๋ 20,000 กว่าเนาะ 20,000 กว่า หรือ 30,000 กว่า พ่อแม่พี่น้อง สี่ 8 4 32 เนาะทุกคน 32,000 พอดีเนาะ 32,000 นะทีนี้ทุกคน บวกกับเงินเฮาเองอีกเนาะ เงินเฮาเองหั้นก็บ่หลายทุกคน ก็หลักหมื่นคือกัน เงินสาวแพเนาะ และบัดในนี้ทีนี้ทุกคน เฮาคิดว่าเฮามีเงินหลายนี่ มันคือหลงตัวเองนะทุกคน คิดว่ามีเงินหลาย การที่คนอื่นเขามาฝากไว้ กะเวลาอยากได้หั้นอยากได้นี่เนาะ เพิ่นก็ซื้อตามใจนะทุกคน ผลสุดท้ายผ่านไปประมาณ อันนี้เป็นหนี้เขานะทุกคน บอกเลยคือกรณีนี้ เวลาที่เฮาโอนเงินนะ มีเงินหลาย เฮาใช้หลาย สาวแพบ่ฮู้ว่าคนอื่นจะเป็นคือสาวแพหรือบ่ แต่สาวแพนะทุกคน เวลาที่สาวแพเห็นเงินหลายเนาะ สาวแพก็จะใช้เงินหลาย อันนี้คือเรื่องจริงนะ ดีแน่แต่บ่เห็น ถ้าเห็นแล้วก็คือใช้หลาย นี่แหละ ในกรณีของสาวแพก็คือเป็นแบบนี้ และผลสุดท้ายเฮาเป็นหนี้เขานะทุกคน เฮาเอาเงินเขาไปใช้ก่อน และสุดท้ายเขาแบบจะเอานี่ เขาแบบจะเอานี่ สุดท้ายเขาแบบจะเอานี่ สุดท้ายเขาจะเอานำเฮาเนาะ เฮาต้องไปหายืม หรือว่าไปเบิกเจ้านายล่วงหน้า เพื่อที่จะเอาเงินมาใช้เขานะทุกคน คือในกรณีนี้คือแบบสาวแพบอกเลยว่า ผู้ใดที่จะฮับฝากเงินคนอื่นเนาะ เฮาต้องเบิ่งดีๆ ทุกคน อย่าหลงข่าวว่ามีเงิน ตัวเองมีเงินหลาย เพราะว่าสาวแพคือพ้อมาบ่อย แต่ว่าถามว่าเป็นหยังคือยังต้องฮับ ฮับเนาะทุกคน เพราะว่าก็เห็นใจน้องๆ เขา และอีกอย่างหนึ่งอะ คือสาวแพเป็นเอื้อยใหญ่ สาวแพอยากจะเก็บเงินไว้ให้เขาดีกว่า การที่เฮาเป็นหนี้เขาดีกว่าที่เขาแบบบ่มีอิหยังเนาะ คือในกรณีของสาวแพ สาวแพคิดว่าแนวนั้น เพราะว่าเวลาที่เงินเขาออกมาปุ๊บ สาวแพก็จะบอกว่า เออ เอาไว้ใช้เด้อ เดือนหนึ่งประมาณ 1,000 หรือ 2,000 สูงสุดสาวแพจะให้เขา น้องๆ ใช้เดือนละ 2,000 ทุกคน นอกนั้นก็คือเก็บไว้เลย ส่งให้พ่อให้แม่เขา ถามว่าเป็นหยังสาวแพคือต้องเฮ็ดแบบนี้กับเขา ทั้งที่มันบ่ได้เกี่ยวหยังกับโตสาวแพเลยทุกคน สาวแพบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่สาวแพจะคิดว่า เออ เฮาเป็นคนเอาเขามาเฮ็ดงานเนาะทุกคน เฮาเป็นคนเอาน้องๆ มาทำงานนำกัน เฮาก็ต้องอยากให้น้องๆ อะ ได้หั้นได้นี่ หรือว่าครอบครัว สถานะครอบครัวดีขึ้นทุกคน ดีกว่าจะแบบว่า เออ ไปเที่ยวหยัง เจ้าสิไปเที่ยวจั่งใดก็ได้ทุกคน แต่ว่าเฮาต้องใช้งบในเดือนนั้นประมาณเท่านั้น คือส่วนนั้นก็คือเก็บเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคน บอกเลยว่า คนที่เฮ็ดงานนำสาวแพรบ่มีคนใดที่ว่าจะบ่ได้เก็บเงิน หรือว่าเก็บเงินบ่ได้ ถ้าเป็นเด็กน้อยในบ้านเดียวกันนะทุกคน อย่างเช่นเนาะ น้องบัวนีหรือน้องบังออนทุกคน จากที่บ่มีหยังเลยเนาะ ขึ้นมาเฮ็ดงานนำสาวแพรทุกคน สาวแพรก็ให้เก็บให้ใช้เดือนเท่านั้นเท่านี้ ตอนที่อยู่นำกันเนาะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนอะ สาวแพรกับน้องๆ อะ จะเฮ็ดงานในที่เดียวกัน นอนกะที่เดียวกัน เพราะว่าเจ้านายสิมีแบบสองครอบครัวเนาะ เป็นอ้ายกับน้องเพิ่น และเพิ่นก็มีครอบครัวทั้งสอง และทั้งครอบครัวเพิ่นกะมีลูกทั้งสองคนเนาะทุกคน แถมกะสิมีแบบฮับแม่บ้านนำ พี่เลี้ยง เด็กน้อยมีสองคน กะฮับพี่เลี้ยง เลี้ยงคนละคน แม่บ้านกะอีกต่างหากทุกคน คือแบบ คืออยู่หั้นมันสบายมากๆ นะทุกคน บอกเลยว่าสบายขนาด สบายสุดๆ เลยแหละ พี่เลี้ยง น้องมีสองคน กะพี่เลี้ยงคนละคน แถมแม่บ้านก็ต่างหาก อีกบ้านหลังหนึ่งอะเนาะ บ้านอ้ายของเพิ่น น้องมีคนเดียว กะพี่เลี้ยงคนหนึ่ง แม่บ้านอีกก็ต่างหากคนหนึ่ง รวมแล้วแม่บ้านกับพี่เลี้ยงห้าคน ถามว่าเฮือนหลังใหญ่บ่ เฮือนหลังบ่ใหญ่ทุกคน เฮือนแบบเป๋นออเจาะหนึ่งนะ แบบ แต่ว่ามันเป็นแบบสองชั้นเนาะ สองชั้นก็แบบเป็นคล้ายๆ มันห้องแถวทุกคน แค่นั้นเอง มันบ่ได้ใหญ่เลย สบาย ตอนนั้นน่ะสะดวกสบายอีหลี และมันก็เลยเฮ็ดให้สาวแพรได้อยู่กับน้องๆ หลายๆ คนเนาะ ที่ว่าเพิ่นเอา รับคนงานก็เอาน้องๆ มาอยู่นำทุกคน สุดท้ายก็อยู่กัน อยู่นำกันห้าคนเนาะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่ามาแชร์ประสบการณ์ว่าการที่เฮารับฝากเงินของคนอื่นนี่ มันบ่ถูกต้องทุกคน อย่างเช่นล่าสุดเนาะ อันนี้คือกรณีที่ล่าสุดสุดๆ เลยทุกคน น้องบัวนีเนาะ เพิ่นโทรมาหาสาวแพรว่า เอื้อยแพร ซอยคำนวณเงินให้ข้อยแหน่ คือว่าข้อยหั้นมีหมู่มาฝากเงินไว้นำเนาะ แล้วบัดทีนี้หั้นเพิ่นโอนไปให้เขาเท่านั้นเท่านี้ทุกคน และเพิ่นน่ะโอนไปหลายครั้งโพด แล้วสุดท้ายเพิ่นก็เลยคิดว่าเงินเพิ่น 10,000 หั้นหายไปไสทุกคน เพิ่นก็เลยงง เพิ่นก็เลยคิดว่าเงินเพิ่นหาย เพิ่นก็คิดว่าเงินเพิ่นนั้นหาย แต่ว่าเพิ่นนั้นคิดว่าเพิ่นเป็นหนี้เขาอีก เงินหายยังเป็นหนี้เขาอีกทุกคน เพิ่นก็เลยแบบสับสนเนาะ วุ่นวาย ก็เลยโทรมาหาสาวแพร สาวแพรสอน บัดพอคิดไปคิดมาทุกคน คือบ่แม่น โอนเงินไปเกินที่จากว่าคนอื่นเขาฝากมาให้หั้น แต่ว่าโอนเกินจำนวนทุกคน แต่กรณีของเพิ่นยังดีเนาะที่บ่ได้เป็นหนี้ แต่กรณีของสาวแพรคือเป็นหนี้ทุกคน อันนี้คือ ทั้งเบิดทั้งมวลสาวแพรก็แค่มาแชร์ประสบการณ์เนาะ ในการที่แบบว่า อย่ารับฝากเงินคนอื่นเด็ดขาดถ้าบ่จำเป็น แต่ในกรณีของสาวแพรที่สาวแพรรับ เพราะว่าสาวแพรอยากให้น้องเพิ่นเก็บเงินเนาะ การที่เฮาแบบว่าเป็นหนี้เขา ดีกว่าเขาแบบบ่ได้อิหยังเลยทุกคน ดีกว่าเขาเอาเงินติดโตเนาะ เขากะเอาไปใช้หลายเนาะทุกคน คือเด็กน้อยวัยรุ่นเนาะก็เข้าใจ มีเงินหลายก็ใช้หลายทุกคน สาวแพรก็เลยอยากให้เขาได้ในส่วนนี้เนาะ ก็เลยเก็บกำทุกคน แต่ผลสุดท้ายมันกะตอบโจทย์เฮา แต่ว่าพอเฮาฮู้ทันแล้ว ในจุดๆนั้นเฮากะพยายามคิดว่า อันนี้มันเงินเขา บ่แม่นเงินเฮานะทุกคน เฮาก็เลยใช้พอประมาณ แต่ถามว่าสาวแพรเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่า รับฝากเงินคนอื่นและใช้เงินเขาเกือบเบิดมีบ่ มีทุกคน สาวแพรติดหนี้เขาแบบหลายหมื่นแหละ สองสามหมื่นก็ว่าไปได้นะทุกคน อันนี้ก็คือมาแชร์ประสบการณ์เนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอขอบคุณเด้อจ้ะ ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจสาวแพรเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้า ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ